เอาไว้อีก
สวัสดีครับ วันนี้ก็สุภาพมาทอดเม็ดมะม่วงครับ ปอกมือนั้นได้อยู่ครับ ได้หลายอยู่ ประมาณชั่วโมงกว่าครับตอนนี้
ได้มือถือว่ะ
ยังครับยัง เดี๋ยวปลาทอดก็ได้จังกินเนาะ
น่ามือถือ
ครับ ใส่น้ำมันก็ใส่พอดีถ่วมเม็ดมะม่วงนี่แหละครับ บ่ต้องใส่หลายก็ได้ใส่พอดีถ่วม เดี๋ยวเรายังสิคนอยู่ครับ
เอาคืนเช่นนะ
หือ
เอานี่เช่นนะ
เอาขึ้นไว้ซื่อๆ
เอาคืนใบชี้เช่นนะ
ฮะ
เอาคืนใบชี้เช่นนะ
ย้านมันนั่นเด้ย้านมันไหม้
มา ตอบน้ำป๊า
ดีมา แหล่ๆมาบัดเทื่อนี้ พอแล้วพอแล้ว
เอาขวดอีกทีหนัง
หือ
เอาขวดอีกทีหนัง
มันจังสุก
บ่สุก
จุก
ฮะ
จุก
สุก
ครับ
สุกเดี๋ยวบ่
ยัง
ยัง ตัวนี้
ในการทอดเราก็ใส่ไฟอ่อนๆครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหลืองครับ อ๋อครับครับ เนี่ยจะได้ แม่นเราปะไว้โดนแล้วจั่งคนมันจะไหม้ก่อน มันจะตัวไหม้แหน่ตัวบ่ไหม้แหน่ มันจะสุกบ่ทั่วกันครับ
ป๊าป๊าจ้าจุ๊บ ดีดีเลย
ฮะ อ๋อครับครับดึงจะดีดึงจะดี
จ้าจุ๊บดี
ครับดึงขึ้นดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวปลาทอดนี่สุกเลยจังกินเนาะ ตอนนี้น้ำมันเขาก็เริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้ครับ
ค่ะตาเป็นสีให้ป๊าป๊า
<laughs> มันไปขี่เจอปลาอย่างตัวนี้ เมื่อน้ำมันเริ่มเดือดสิครับต้อง มันข้นครับ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะเหลือง แล้วก็จะฟอกเลยครับต้องคนไปเรื่อยๆฮะ
แม่เอาแบบไม่ใช่ตัวไป
แม่บ่มีใส่ตู้ไว้ โอ้ยแม่คือบ่เป็นคนแท้ แม่คือเอาใส่ไว้เฮ็ดหยังซั่น
ก็ใช่ไป
จัก
จัก
แม่ใส่ไว้เฮ็ดหยัง
เพียงคนเดียว
เนาะ
เพียงคนเดียว ป๊าป๊า
หืม
เพียงคนเดียวป๊าป๊า
โอ้กีตาร์แพงป๊าป๊าคนเดียว
เออ
บ่แพงแม่บ่
แม่แพงหนูหน่อยจ้ะ
ตาแพงแม่น้อยๆ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ตอนนี้ครับ ใกล้จะพอแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ครับน้ำมันก็เดือดแห้งครับ ใส่ไฟอ่อนนี่ใส่ไฟแห้งบ่ได้ครับต้องใส่ไฟอ่อน มันจะได้กรอบมันจะได้สุกทั่วกันไปเลยครับ คนไปเรื่อยๆครับ กีตาร์ กีตาร์ โอ้กีตาร์จะหันแหน่ ใส่ โอ้ ของเล่นตานั่นน่ะ ใส่มาป้าๆเบิ่งดู ใส่ โอ้แนวใส่รถตาอันนี้นะ ครับ แนวใส่รถของเล่นตา ใส่ทั้งล้อมันหั่นเด้ แนวล็อกล้อรถเด้ ครับครับ หืม เริ่มเหลืองแล้วครับ ใกล้ได้แล้วตอนนี้ นี่ครับเบิ่งครับ ได้ละ นี่ครับเบิ่ง นี่ครับ ใกล้ได้ครับกำลังเหลืองละ ไว้จักหน่อยก่อนครับ ให้เขาเหลืองให้เขากรอบกว่านี้จักหน่อยก่อน ตอนนี้ใกล้สิพอแล้วครับ ตอนนี้ครับ ไว้ประมาณ 2-3 นาทีก็ กินได้แล้ว ตอนนี้ผมว่าพอเลยครับ ตอนนี้ครับ เหลืองคักแล้ว นี่ครับ เหลืองคักแล้วนี่นะ พอแล้วครับ ปรุงเลยครับ ผมเอาจานมาใส่ก่อนมาเทื่อนี้ จานที่เราจะใส่เราก็เอากระดาษทิชชู่รองซะก่อนครับ รองกระดาษทิชชู่จะได้ซับน้ำมัน ออกจากเม็ดทานตะวัน เอ้ย บ่แม่นเม็ดทานตะวัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ครับ เอากระดาษทิชชู่รองใส่จานซะก่อนนะฮะ ตักใส่เลยครับ บัดเทื่อนี้ ถ้าเกิดว่าอีไผมัก อยากออกรสเค็มจักหน่อยนี่ก็ ส่วนเราตักใส่เราก็เอาเกลือมันโรยก็ได้ครับ เอาเกลือมันโรยจักหน่อยหนึ่งมันจะออกมันๆเค็มๆครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยนั่น ผมบ่ค่อยมักเค็มปานใด ผมมักกินแบบนี้เลย ผมก็เลยบ่เอาเกลือโรยใส่ นี่ครับ เหลืองกรอบกำลังงามครับ นี่ครับ กินได้แล้วครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ